เดินทางมาไกลเมื่อวานนี้มาจากไสก่อศรีสะเกษ
มาจากศรีสะเกษครับผม
ใช่ศรีสะเกษมาปราจีนบุรีนะคะรถเสียด้วยวันนี้ใช่
สี่ร้อยกว่ากิโลครับขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกท่านนะครับผม เราไม่มีอะไรจะมาตอบแทนทุกท่านนอกจากกำลังใจที่ดีนะครับวันไหนเหนื่อยเปิดเพลงฟังนะครับ บอยและแอนก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจกับทุกท่านนะฮะสู้ไปกับงานสู้ไปกับปัญหาชีวิตสู้ไปกับสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัว คนเราเกิดมาต้องสู้จะรวยจะจนทุกคนมีปัญหาหมดนะครับเราบอยและแอนขอเป็นพลังบวกให้กับทุกท่านนะครับผม
อย่างเช่นวันนี้ ยกตัวอย่างอย่างเช่นวันนี้เลยง่ายๆพวกเราทีมงานหมอลำใจเกินร้อยเมื่อคืนมาจากศรีสะเกษวันนี้เดินทางมาเกือบห้าร้อยกิโลเจออุปสรรคปัญหามากมายแต่ว่ามาเจอกับทุกๆคนมาให้กำลังใจกันแน่นหนาขนาดนี้นี่คือพลังใจแล้วก็กำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะกับชีวิตคนสู้งานทุกๆคนนี่คือหัวหน้าครอบครัว ที่หาเลี้ยงครอบครัวนะคะแล้วก็สู้งานกันมาด้วยทุกทุกวันไม่เคยมีวันหยุดเลยเพราะโอกาสจากทุกคนหยิบยื่นมาให้แล้ววันนี้ด้วยแล้วก็คือทุกๆท่านก็ยังมาให้กำลังใจด้วยมันคือสิ่งที่ดีที่สุดนี่คือแค่เห็นแค่นี้ก็คือหายเหนื่อยจริงๆอันนี้หนูไม่ได้พูด ประดิษฐ์หรืออะไรก็ตามแต่แต่มันคือแรงใจจริงๆค่ะหนูก็อยากให้ทุกคนช่วยสนับสนุนแล้วก็ช่วยผลักดันพวกเราหมอลำใจเกินร้อยฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแทรกเข้าไปนิดๆหนึ่งก็ยังดีขอให้รักพวกเราแบบนี้นานๆนะคะ มีการมีงานเอินใส่เอินหากันได้ตลอดพวกเราก็เหมือนลูกเหมือนหลาน
ครับ
นะคะที่ยังคอยความเมตตาจากทุกๆท่าน นะคะ <laughs>